สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ไปไสล่ะเจ้า ไปร้านยา เป็นอิหยัง เป็นโรคกระเพาะ กรดไหลย้อนพร้อม เซา บ่ต้องไป เปลืองตังค์ เสียเงิน <laughs> มากะอีสานบ่เจ้านี่ สิพาไปหาสมุนไพรแบบเห็นผลแบบง่ายๆ หายไวๆ เลยแหละนะครับ ผู้ใดเป็นโรคกระเพาะ กระเพาะอักเสบ กระเพาะลำไส้เป็นแผล หรือว่ากรดไหลย้อน มันปวดแสบปวดร้อนนำหน้าอกหน้าใจเฮาจังซี้นะพี่น้องนะ เว้าง่ายๆ แบบเน้นๆ โรคกระเพาะกรดไหลย้อน หายไวๆ กะวิธีนี้เด้อ เบิ่งดีๆ มีหยังแน่ ขั้นตอนเป็นจั่งใด ต้องเบิ่งให้จบนะครับ เพื่อความเข้าใจ สมุนไพรหลักคือ นี่ครับ ใบลำห้าง หรือว่าใบสาบเสือ หรือว่าเสือหมอบ หรือว่าอิหยังก็แล้วแต่ แล้วแต่สิเอิ้น สิเก็บเอาก่อน หักเลยเนี่ย หักเป็นลำเลยนะครับ หักเอาเลย นี่แบบนี้เลย ตามด้วยใบเตย นี่คือต้นเตยเฮานะพี่น้องนะ เตย นี่เตยหอมนะครับ เฮาก็สิเด็ดเอาจากสองสามก้านแล้วแต่นะครับ หักดึงเอาเลย ครบสองอย่างแล้ว ล้างน้ำสะอาดพร้อมนะครับ นี่ใบลำห้างแล้วก็ใบเตย ท่อนี้สองอย่าง อุปกรณ์ก็คือหม้อ บ่ได้ต้มปลานะพี่น้องนะ สิต้มสมุนไพร โดยที่เฮาเอาใบสาบเสือ ใบกลางแก่กลางอ่อนนะครับ ใบกลางแก่กลางอ่อน กะเอาประมาณเอานะครับ สัก 7 ถึง 10 ใบก็ได้ ไม่เป็นไร แล้วแต่ทำมากทำน้อยนะครับ ใบเตยเฮาสิเฮ็ดเป็นชิ้นน้อย หรือว่าม้วนม้วนเอาจังซี่เลยก็ได้นะพี่น้องนะ บ่เป็นหยังนะครับ แค่ใบเตย คือกะเอาให้มันสมดุลกะใบลำห้าง ใบสาบเสือกะใบเตยนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แบบนี้เลย อันนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เติมน้ำตามสมควร แล้วแต่จะทำมากทำน้อยนะครับ คือถ้าทำมากเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้กินวันถัดไปได้นะครับ ไปต้มให้น้ำเดือดประมาณจาก 4-5 นาทีก็พอนะครับ ไอ้นี่ออกโตได้ง่ายนะครับ การกินให้กินประมาณจากถ้วยกาแฟนะพี่น้อง แก้วกาแฟหนึ่งนะครับ แล้วก็ควรจะก่อนอาหารสักครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่คือวิธีการกินนะครับ สูตรสมุนไพรหาง่ายหายไว วิธีนี้สิกินง่ายกว่าแบบกินสดนะพี่น้อง หรือว่าเอาไปปั่นบวกกับน้ำผึ้งจังซี่ กินวันละสามครั้ง เช้า เที่ยง เย็นจังซี่นะครับพี่น้องนะ สามเวลาเท่านั้นเอง รับรองว่าบ่เกิน 4-5 มื้อ บ่เกิน ประมาณ 3-4 มื้อ 5 มื้อเท่านั้นนะพี่น้อง พวกไอ้โรคกระเพาะนี่ไปก่อนเลย กรดไหลย้อนนี่สิคอยทยอยยุบโต ทยอยหายลง หายลงจังซี่นะ สุดยอดอีหลี ของง่ายๆ บ้านเฮาเนี่ย สองสมุนไพรนี่ เรื่องโรคกระเพาะ กระเพาะ อักเสบจังซี่นะพี่น้อง ไปตั้งแต่ 3 มื้อแรกนะ ถ้ากรดไหลย้อนก็สิประมาณจัก 2 อาทิตย์ หรือว่า 10 กว่ามื้อขึ้นจังซี่นะพี่น้อง ก็สิทยอยหายไปเรื่อยๆ นั่นแหละนะครับ ให้แค่กรดไหลย้อน บอกแล้วว่าบ่ต้องไปหาเขาดอก อันนั้นมันเสียตังค์ <laughs> เอาเก็บตังค์ไว้ให้ลูกไปโรงเรียน อันนี้ย่างเข้าป่าเข้าโคกนี่มี อันนี้ก็หาได้ทั่วไปนะครับ ใบเตยนะครับ หาง่ายๆ บ่เสียตังค์แม้แต่สลึงเดียว นี่มันดีอีหลีนะพี่น้อง บ่แม่นว่าเว้าซื่อๆ บ่แม่นว่าโม้ให้พี่น้องฟังนะ อันนี้มันจักสิว่าจังใดเนาะ มีทางเดียวเท่านั้นที่พี่น้องสิเชื่อ ถ้าผู้ใดเป็นตามที่ว่ามา ลองเท่านั้นที่สิรู้ ที่ว่าสิแม่นอีหลี หรือว่าขี้ตั๋ว หาง่ายเห็นผลไว กะซอยบอกซอยแชร์กัน เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ สวัสดีครับ